ครับวันนี้ผมจะมาสอนรับ หมัดพลัง Lemon ซึ่งมันก็เป็น หมัดที่ล่องหนได้คุณผู้ชมพอกิน Lemon เข้าไปอย่างแรก ไม่คุณผู้ชมต้องมี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สแลบเอ้ยพันนะครับ อย่างที่สองคุณผู้ชม ต้องลงไปด้านล่าง อะไรของมันเนี่ย นี่แน่ นี่อย่างแรกที่สองลงไปนะครับลงไป ลงไปเนี่ยมันลงยากอยู่นะครับจะลงไปยาก แนะนำว่าให้ล็อกตัวนะครับคุณผู้ชม แนะนำให้ล็อกตัว มันเลยจะลงไปได้สักทีเนี่ย ทำยังไงให้ลงไปได้เอ้ยลงไปได้แล้ว คุณผู้ชมก็จะได้เบรกขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมทำไปแล้วไงคุณผู้ชม ว้าว โอเคผมจะมารีวิวคุณผู้ชมจะมารีวิว คุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำให้ดูอืม นี่จะล่องหนคุณผู้ชมมันจะล่องหน เดี๋ยวผม ล่องหนครับมันจะล่องหนเดี๋ยวผมจะตบคนนี้เลย นี่แน่ <laughs> ตายซ้ายหนู ซึ่งมันก็ล่องหนก็ถือว่าเป็น ของดีมากคุณผู้ชมผมก็ชอบอยู่นะครับก็ ไปแล้วคุณผู้ชมบาย